สวัสดีตอนเที่ยงๆของวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่เมืองไทยเราก็น่าจะประมาณ5 ทุ่มนะคะ นี่วันนี้ Daddy ย้ายบ้านผึ้งอีกแล้วค่ะ ย้ายมาตรงที่ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้แสงเยอะกว่าที่เดิมนะคะ บ้านผึ้งตอนนี้ของเรามีทั้งหมด 6 หลังนะคะ นี่เขาติดตั้งเมื่อวานนี้นะคะทำเองคนเดียว ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นพื้นที่ของน้องหมานะคะ ตรงบริเวณที่เราติดตั้งบ้านผึ้งทั้ง 6 หลัง เขาบอกว่าขอยึดพื้นที่ตรงนี้นะคะ น้องหมาก็ค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะคะเพื่อนๆ นี่ที่น้องหมาของเรานี่ค่ะ ตรงนู้นนะคะ มีอยู่แค่นั้นเอง เมื่อก่อนสวนทั้งสวนของเราเป็นที่วิ่งของน้องหมาทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เราย้ายมาอยู่บ้านตอนใหม่ๆเนาะ ตอนนี้อยู่มาประมาณ4 ปีกว่าๆ เกือบจะ 5 ปีแล้วค่ะ เราก็ปลูกนู่นปลูกนี่ในสวนนะคะ เลยทำให้น้องหมาเนี่ยมีที่วิ่งน้อยกว่าเดิมนะคะ นี่ค่ะบ้านผึ้งของเรา ตรงนู้นก็เป็นบ่อเต่านะคะ บ่อเต่าเขาทำให้น้องทอมมี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเนาะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะค่ะสำหรับนั่งดื่มกาแฟนั่งกินขนมของน้องทอมมี่นะคะ เอาโต๊ะมาตั้งใต้บ้านองุ่นของเรานะคะ ชอบมากเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ